ตกลงใครยิงวะ ไม่สามารถบินได้ยุงตัวนี้ เพราะฉันได้ยิงปีกข้างซ้ายมันหักไปแล้ว เป็นมือปืนมันต้องจิตใจแน่วแน่ ไม่มีคำว่าปราณี เรากำลังรอ นี่กูเป็นมือปืนหรือกูเป็นนายพรานวะเนี่ยฮะ เหมือนหนังสงครามอะ ถ้าแกมาแล้วแกก็เปิดเผยตัวเลยเพื่อนเกย ไม่ต้องว่าแอบซ่อนหรอก ที่นี่ยินดีต้อนรับแก
เก่งอาก้า นักฆ่ามือปราบ
ฉันคนโทรหาแกเอง ตอนนี้ฉันมีอะไรบางอย่างอยากให้แกทำ
ฉันรู้นะ ว่าแกคิดอะไรอยู่แกลองบอกฉันสิ
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
แกยังจำรหัสนี้ได้ใช่ไหมวะเพื่อนรัก
กี่ปีกี่ปีฉันไม่เคยลืมหรอกว่ะ
ฉันดีใจ ที่แกยังมีชีวิตอยู่ มีเรื่องเดือดร้อนอะไรวะอีกแล้วเหรอวะแกหนีออกจากบ้านอีกแล้วเหรอวะ
เพื่อนเดือดร้อนเว้ยตอนนี้ เพื่อนเดือดร้อนว่ะ
ฉันรู้ว่า
มีคนรังแกฉันว่าแกยอมไหม
แกเจ็บฉันก็เจ็บ
กูรักมึงว่ะ กูโทรหามึงไง กูเคยโทรหาใครวะ
ไม่เคย
ไม่มีใครยุ่งกับกูหรอก
ใช่
แต่นี่กูเดือดร้อน
มึงโทรหากู
และมึงมาทุกครั้งที่โทรมามึงมาไหม
มึงเจอกูไหมล่ะ
ก็มึงมาไงเพื่อน มึงได้ใจกูเต็มๆน้องกู ถูกจับตัวไป ใจเย็น กูรู้ ว่ามึงขึ้น มึงคนลมร้อน ไม่เป็นไร
มันกล้าอะไรไงกล้าดีไงวะ นี่มันจับน้องมึงไปเหรอวะ
ถูกแล้ว
มึงยังอยู่นิ่งๆอย่างนี้เหรอวะไอ้เพื่อนรักมึงไม่ทำอะไรสักอย่างวะ
กูถึงเรียกมึงมาไง
กี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่ง มึงโทรหากู อาทิตย์หนึ่งมึงโทรหากู มึงปล่อยเรื่องนี้ถึงอาทิตย์ได้ไงวะเพื่อน
แบตกูหมด
มึงปล่อยกู ไอ้เพื่อนรัก
แบตกูหมด
พูดถึงเรื่องแบตมึงยืมที่ชาร์จแบตกูไป กูใช้คำว่ากรุณาหามาคืน
ก็ไม่ได้เอาไป
ก็วันนั้นมึงยืมกูไปชาร์จ ที่บนสตู12แล้วกูจะลืมที่ไหน
ไม่ลืม
ไม่ได้ลืมมึงฟังให้ดีวันนั้นมีมึงกับกู ห้องนั้นไม่มีใครไปยุ่งอยู่แล้ว
ไอ้เบิร์ดอะ
ไอ้เบิร์ดนี่ นานๆจะขึ้นมาทีนึง
แล้วยังไง
นั่นแต่วันนั้นไอ้เบิร์ดไม่ได้ขึ้น มีมึงกับกูแล้วมึงเอ้ยยืมมึงบอกที่ชาร์จหายไม่ได้เอามาจากบ้าน เฮ้ยหัวแบบไหนวะมึงก็บอกโอ้โหแบบนี้มนๆเฮ้ยกูมีมึงเอาไปชาร์จ พอชาร์จเสร็จก็อยู่นะสองคนอะ ทีนี้พอสรุปแล้วที่ชาร์จกูหาย
มึงเอาไว้ไหนอะ
3,000ที่ชาร์จและตอนนี้ขึ้นเป็น 3,300 มันของแท้ถ้าของเทียมกูไม่ว่าทีนี้มึงยืมกูไปมึงก็ต้องรับผิดชอบกู
รับผิดชอบอะไรนะกูไม่ได้ทำหาย
ก็มึงคนยืม
ก็ยืม ก็ตอนยืมมันยังอยู่ไหมตอนยืมอยู่ไหม
อยู่กูยังเห็นชาร์จอยู่เลย
ชาร์จอยู่ใช่ป่ะพอกูชาร์จเสร็จปั๊บเนี่ย
มึงเอาไปไหน
กูจะไปทำไมไม่ใช่ของกู
ก็มึงเอาไว้ไหนแล้ว
กูไม่รู้
แสดงว่ามึงต้องจะไม่หาให้กู แล้วก็จะไม่คืนกูด้วย
ก็
กูอยากรู้ว่ามึงอาจจะไปลืมไว้ที่ไหนอาจจะ ลูกยืมไปชาร์จหรือไงเมียยืมไปชาร์จ
ลูกกูเมียมีต่างคนต่างมีก็หมด
อ้าวลูกเมียมึงก็มีทำไมมึงไม่มี
ก็กูไม่รู้ว่าจะซื้อรุ่นอะไรกูไม่เป็น
ก็เอ้าก็มึงก็ดูโทรศัพท์มึงใช้รุ่นอะไรอยู่
มันภาษาอังกฤษกูอ่านไม่ออก
โอ๊ย ลูกมึงไม่อ่านอังกฤษไม่ออกเลยทุกคนไง
มึงอาจจะไว้ที่บ้านแหละไว้ที่บ้านไม่ของสองก็นครนายก
ไม่มี
หรือมึงก็ตั้งใจว่าเอาไว้ที่นู่น แล้วก็ตั้งใจมาโทษกูเนี่ย3,300มึงก็จะตามกูไป3,300เพื่อจะให้ผู้หญิง มึงไม่กล้าหยิบจากซองเพราะกลัวเมียรู้
กูจะไปให้ใครอ่ะผู้หญิงตอนนี้กูมีผู้หญิงเหรอฮะ
ให้กูพูดไหม
เอ้ยพูดเลยกูก็จะพูดเหมือนกัน
วกมาเรื่องสายทดสอบดีกว่า
เอานี่ดีกว่า นี่แค่แบตมึงยังรักษาไม่ได้เลย แค่ที่ชาร์จเนี่ย
มึงลืม
กูไม่ลืมมึงขโมยมึงขโมย แต่มึงไม่เอามามึงกลัวกูเห็นมึงเอาไว้บ้าน เพราะว่ามึงไม่มีที่ชาร์จนี่ถูกป่ะแล้วเนี่ยที่มึงเอาโทรศัพท์มามึงเอาที่ชาร์จมาจากไหนแบตเต็มไอ้เท่ง มึงเอาของกูเก็บไว้บ้าน ถ้ามึงเอามาด้วยกูก็ได้เอ้ยพี่เท่งเอาแบตที่ชาร์จผมคืนนะ
เดี๋ยววันนี้กลับไปบ้านกูด้วย
กูจะไปบ้านมึงใช่
เออ มึงไปค้นเลยทั้งหลังเลย
มึงพูดถูกกูต้องค้นเดี๋ยวกูจะหาเอาทหารไปล้อมบ้านมึง เฮ้ยเราคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าวะ
เฮ้ย การที่จะไถ่ตัวน้องสาวฉันได้นะ มันมีอะไรแลกบางอย่างเว้ย มันบอกให้เราไปส่งของให้กับมัน มันถึงจะปล่อยตัวน้องสาวฉัน
งั้นเราก็ต้องทำตามที่มันสั่ง
แกงานนี้แกไปช่วยฉัน เพราะฉันรู้ว่าบ้านมันมีหมา แกจัดการไปถึงปั๊บ แกฆ่าหมาเลยเสร็จแล้วแก กลับบ้านได้ นอกนั้นฉันจัดการเอง
กูเนี่ยไปฆ่าหมา แค่นี้กูกลับบ้าน เก่งอาก้านักฆ่ามือเปล่ามึงให้กูไปฆ่าหมา มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ฉันไม่อยากใช้งานแกเยอะ
เฮ้ย ยังไงแกก็ดูให้ดีแล้วกันงานนี้ถ้าพลาดน้องสาวแก อาจจะไม่มีชีวิตอยู่
หาชนะได้คนส่งของ
สงสัยจะเป็นคนของไอ้ฝั่งนู้นไง
ว่าไงกันสองคน
กลัวฉันจำแกได้ใช่ไหมวะฮะถึงดัดเสียงขนาดนี้
ฉันจำแกได้ เก่งอาก้าใช่ไหม ฉันคือผาชนะใด
โอ้ พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงอะ
ขึ้นกี่โมง
ฮะ พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงวันนี้
เก่งอาก้าผาชนะใด
คงจำฉันได้ ฉันต้องปลอมตัวมา
สงสัยจะเป็นของที่จะส่งให้กับเฮียนะใช่ไหม
ฉันไม่แน่ใจว่าแกคือสิวหรือเปล่า ฟ้าสางที่บางแวก
นกกาเหว่าร้องปูด
เหงาจนเงาหนี
ไม่ใช่แล้ว ฟ้าสางที่บางแวก
นกกาเหว่าร้องปูด
กินตับ
ฉันว่าแกอย่าพูดเลย
กูผิดอะไรวะ
<laughs> ฉันกลัวแกจะเดือดร้อน
แสดงว่ารหัสนี้คงไม่ใช่แล้ว ซอยเปลี่ยวแล้วเลี้ยวขวา
บะหมี่ตัดหน้าหนึ่งชาม
เล็กไม่น้ำสอง
แกอย่าไปเผลอพูดสิ
นี่แสดงว่ามันมาแปลกๆนะเนี่ย
มันเป็นรหัสผ่านของมัน
ในกระเป๋ามีอะไรวะ
กูจะรู้ไหม
กูไม่รู้ไง
แล้ว
กูอยากรู้ว่ามันถืออะไรมา
มันจะมึงถามกู
ว่าในกระเป๋ามันมีอะไรวะ
ก็กูจะรู้ไหมเล่า
มึงก็บอกเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยหลอกมันเปิดกระเป๋าแล้วค่อยดูกัน
เอาละ
เฮ้ยวันนี้ของครบนะ
นี่คือของที่จะให้เฮียใช่ไหม
ของอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว
เอามาดูดิ
เอา
เฮ้ยนี่ เราต้องเสี่ยงขนาดนี้เลยเหรอวะ
อันนี้เป็นยาตัวใหม่ หัวหน้านำเข้ามา อานุภาพร้ายแรงมาก อันนี้แค่เม็ดเดียวนะ
เป็นไงวะ
ร่างกายจะแข็งทุกส่วน ไม่รู้สึก โดนกระทำโดนอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้สึกแม้แต่นิดเดียว
มันจะคล้ายๆกับเป็นยาชาใช่ไหม นั่นแหละมันคือตัวยาสำคัญแหละ
เฮ้ย นี่ฉันกินมาแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย รู้สึกไงบ้างตอนนี้ ร่างกายแกเป็นไงบ้าง ดังเหล็กกล้า เหมือนไม่โดนเหมือนไม่แรงมันมีอีกหลายแก๊งต้องการยาชนิดนี้
เรือ
ทั้งยาแข็งแล้วก็ยาล่องหน เพราะมันสามารถไปทำอาชญากรรมระดับโลกได้
โอ้โห
1 เม็ด
แสดงว่าเป็น
ของทั้งหมดนี้
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี ของทั้งหมดนี้ พรุ่งนี้เที่ยงคืนโกดังล้าง
สำคัญคือถุงนี้
จำไว้ถ้าแกทำไม่สำเร็จ น้องสาวของแกก็จะไม่รอด อ่ะ
เฮ้ยยังไงเอาชีวิตน้องแกก่อนวะ
อาวุธ
แกต้องเก็บไว้
ใช่
แกต้องเก็บไว้ในท้องแก
เฮ้ย ห่อขนาดนี้นะ
มันอันตรายมากเลย
ก็ใช่อันตรายมึงให้กูเก็บไว้ในท้องโอ้ยกูจะได้หลับได้นอนไหมเนี่ย
ไม่น่าเกิน4 เดือนลงดาว